แท็กทีมปัง ฟอส จับมือเพื่อนรักบุ๊ค ชวนคนไทยมาสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันมะเร็งด้วยวัคซีน HPV ในงาน รีบปิดสวิตช์มะเร็ง HPV พร้อมสาดโมเมนต์โชว์คู่สุดฟิน และส่งต่อความห่วงใยเรื่องสุขภาพถึงแฟน
เป็นไงบ้างต้นปีวันนี้เหนื่อยไหมฮะ
ๆ อย่างใกล้
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
ชิด
ไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมฮะต้นปี
ในวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
ไม่แบกแบกความหล่อตั้งแต่ต้นปีเลยเนี่ยเหนื่อยไหม
ณศูนย์การค้าเมกาบางนา นี้ประชาชนทั่วไปที่สนใจฉีดวัคซีน HPV เก้า สายพันธุ์ สามารถเข้ารับคำปรึกษาจากแพทย์ได้ที่โรงพยาบาลและคลินิกทั่วประเทศ โดยสามารถรับสิทธิ์รับวัคซีนฟรีที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ศูนย์บริการสาธารณสุข กรุงเทพมหานคร และสถานศึกษาระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา หรือเทียบเท่า หรือติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับวัคซีน HPV เพิ่มเติมได้ที่ เอช ดี มอล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ครับผม
อ่ะฟอสบุ๊คครับวันนี้มาร่วมนะครับกิจกรรมอ่าชีวิตหยุดเชื้อ HPV เป็นไงบ้างครับอ่ะฟอสก่อนก็ได้ครับ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทางทีมงานเนี่ยเลือกเรามาเป็นคู่แรกในการมาเป็นกระบอกเสียงให้มารณรงค์ให้แบบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับเออรณรงค์กันมาฉีดวัคซีนนะครับผมก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญก็รู้สึกว่าเออถ้าเราได้แบบว่าป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ดีเหมือนกันเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันเท่าที่ฟังดูในงานวิจัยเนี่ยมันลดความเสี่ยงได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็ช่วยเออป้องกันมะเร็งตั้งตั้งห้าชนิด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับก็มาฉีดดีกว่าใช่ครับ
อ่ะบุ๊คครับ
ก็ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติครับเหมือนเราได้เป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งครับที่แบบว่าให้คนแบบเขาเรียกว่าอะไรตื่นตัว
อืม
เออตื่นตัวไหมตื่นตัวในการแบบว่าเออรู้ว่าจริง
อืม ตระหนักรู้อืม
ๆ แล้วไวรัส HPV เนี่ยมันใกล้ตัวเรามากครับผมมันสามารถนำไปสู่มะเร็งแบบที่มัน
อืม
แบบฆ่าชีวิตคนคนไทยแบบอันดับสองเลยอะครับ
อืม
อ่าในในในผู้หญิง จริงๆแล้วในผู้ชายก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ใช่ใช่
อย่างแต่ละคนมีเป็นห่วงสุขภาพกันในการอะไรยังไงบ้างครับอ่ะขอ
ฝุ่นแหละถ้า
ไหมครับคุณเนาะ
อืม
เออถ้าของฟอสก็ฝุ่น
ตอนนี้
ใช่ครับเหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าผมกับบุ๊คก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกันเลยครับก็รู้สึกว่าจะห่วงของเรื่องของฝุ่นเพราะว่าเราพวกเราเนี่ยทำงาน outdoor กันค่อนข้างเยอะแต่ด้วยด้วยเนื้องานเนี่ยบางทีแบบเราใส่แมสไม่ได้แต่ว่าเราก็ดูแลตัวเองโดยการแบบว่าอาจจะหาแบบมันเป็นเหมือน option ก็เออแบบเป็นที่พ่นจมูก ฟังก์ชันก็คือฉีดไปมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็น oil เป็นเจลมามาป้องกันอะไรอย่างเงี้ยพวกละอองฝุ่นแล้วก็ล้างจมูกอะไรครับแต่ว่าเราก็จะบอกตลอดเอ้ยใส่แมสได้ก็ใส่นะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือนกันเรื่องฝุ่นอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ
บุ๊กก็ฝุ่นครับเอาจริงๆบุ๊กแบบช่วงเนี้ยบุ๊กแสบตาแล้วก็แบบ
คุณเหมือนกัน โอ้
เหมือนน้ำมูกมันไหลตลอดเวลาตลอดอะครับบุ๊กว่าทุกคนก็น่าจะเป็นบ้าแบบ
อืม
เออจริง ๆ อยากให้ไม่ใช่แค่ฟอสแหละทุกคนแหละใช่แบบว่าเออแบบออกออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็ใส่แมสใช่แล้วก็แบบว่า
ใส่แมส
อะไรเลี่ยงการวิ่งนอกนอกอาคารไปก่อนอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่า
การออกกับแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับทุกรูปแบบ
ใช่เพราะว่านี่ ผมผมอะผมมันจะบอกฟอสตลอดบอกเฮ้ยฟอสโหวันนี้แม่งเราไปออกกองเงี้ย
อืม
ฝุ่นสองร้อยอีกแล้วว่าอะไรเงี้ยใช่ซึ่งซึ่งช่วงเนี้ยฝุ่นสองร้อยแบบ up ตลอดเลยอะครับ
อืม
ใช่ก็แบบเป็นห่วงเรื่องนี้มากมากที่สุดครับ
อย่างอย่างแบบเพื่อนผู้หญิงอะไรมีแบบเคยมาถามเราเรื่องเกี่ยวกับพวกไวรัส HPV หรืออะไรอย่างนี้ไหมเพื่อนผู้หญิงเออ
อะไรนะครับหมายถึงอ๋อ
อ๋อ
มีไหม
จริงๆจริงๆก็เคยคุยกับเพื่อนไปบ้างนะครับว่าเออ เออแบบเพื่อนก็เคยเล่าให้ฟังว่าเออมันตอนนี้มันมีสิ่งนี้นะที่แบบเป็นวัคซีนมันมันเป็นแบบสิ่งใหม่เป็นนวัตกรรมอะไรก็เออการที่แบบว่าเราฉีดไว้อะมันก็ดีเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่าผู้หญิงที่เสี่ยงนะครับผู้ชายเนี่ยเราก็สามารถเป็นพาหะนำพาให้แบบว่าให้คู่ของเราได้เพราะฉะนั้นก็ควรฉีดทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยครับใช่เพราะว่าเออก็ฟังมาจากเพื่อนก็เออพวกผมก็เพิ่งรู้แล้วว่าเออผู้ชายก็ฉีดได้อะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าผมว่ามันเออผมก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมคงหาเวลาไปฉีดเพราะว่าเราก็ไม่อยากเป็นเกิดความเสี่ยงเป็นมะเร็งเหมือนกันเลยนะครับใช่ก็กันไว้ดีกว่าแก้ใช่
อ่ามีเคล็ดลับอะไรที่แบบอยากจะบอกแล้วก็ให้ฝากหน่อยครับเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพก็
หมายถึงสุขภาพ
ใช่ครับ
ทั่วไปใช่ไหมครับ
สุขภาพใช่ครับ
อ่าก็อ่าฝากงานนี้ก่อนแล้วกันครับผมก็อยากจะฝากนะครับผมเรื่องอ่าใครที่รู้สึกว่าเออรู้ตัวเองแบบ
อ่างั้นก็
รู้สึกอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กังวลละกันกังวลเรื่องไวรัส HPV นะครับก็อยากให้มาเขาเรียกว่ารับคำปรึกษาที่บูธได้นะครับก็บูธจัดถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับผมก็มีแพทย์เฉพาะทางมาดูแลอย่างอย่างอย่างเต็มที่ทุกวันเลยนะครับ
อืม อืม
ครับ
ผมก็แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องฝุ่นนี่แหละเออใช่เพราะว่าบุ๊คแบบ
อืม
บุ๊คก็เป็นคนแบบเป็นภูมิแพ้ฝุ่นอยู่แล้วอะเออแล้วแบบพอพอฝุ่นมันเยอะแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเออถ้าสมมติบางอย่างเราไม่สามารถที่จะ ไปควบคุมคนอื่นเขาได้แล้วก็กันที่ตัวเองก็คือแบบอ่าปิดปิดแมสใช่ครับ
ครับขอฝากหน่อยครับเกี่ยวกับไวรัส HPV แล้วก็การดูแลสุขภาพครับ
ครับผมก็อยากจะชวนทุกคนมาฉีดเอ่อวัคซีนกันเยอะนะครับผมก็กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมผมมองว่ามันก็คุ้มกับระยะยาวนะครับเพราะว่าในงานวิจัยก็วัคซีนเขาก็บอกแล้วว่าเออระยะเวลาการป้องกันเนี่ยสิบถึงสิบห้าปีนะครับผมส่วนก็เรื่องสุขภาพก็ออกไปข้างนอกช่วงนี้ก็ใส่แมสนะครับผมแล้วก็กินดื่มน้ำที่สะอาดแล้วก็พยายามอย่ากินของสุกอย่ากินอย่ากินของดิบเพราะว่าผมเพิ่งท้องเสียเป็นอาหารเป็นพิษมาอะไรเงี้ยครับใช่ก็พยายามกินของสุกแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆงดกิจกรรมพวกแบบว่า
ครับ อ๋อ
เอาดอ
กีฬาแบบพวก outdoor อะไรครับอาจจะแบบว่าเล่น indoor ไปก่อนอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์ผมก็เป็นห่วงทุกคนมากๆเพราะว่าผมก็ป่วยมาอะไรเงี้ยเออตั้งแต่
ป่วยมา
นี่เพิ่งเข้าโรงพยาบาลไป
ต้นปีเลยเออใช่
อ่ะเป็นยังไงบ้างครับอัปเดตอาการหน่อยบอส
ก็ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยแบบไม่เคยเป็นนานขนาดนี้เลยไงครับใช่เออใช่เพราะว่าไข้ขึ้นแบบสามเก้าอะไรเงี้ย แบบสองชั่วโมงสามชั่วโมงถ่ายแบบแปดรอบอะไรเงี้ยจริงๆวันนี้ยังวันนี้ยังถ่ายเป็นน้ำอยู่เลยแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้แบบมีไข้ไม่ได้เพลียไม่ได้ไส้บิดแต่อย่างวันวันแรกอะผมอ้วกเลย แบบ
อ๋อ
อ้วกเลยอ้วกแตกเลยแล้วก็แบบอยู่ดีก็เหมือน น็อกไปเลยอะไรเงี้ยอีกแล้วก็นอนก็นอนไปตื่นมาก็ดีขึ้นแล้วเหมือนแบบว่าอาจจะเป็นว่าเรากินยาและฤทธิ์ยามันลงเงี้ยวันที่สองคือ admit เลยเพราะไม่ไหวแล้วใช่
จะฮามากปกติอะฟอสอะเป็นคนที่แบบว่าอ่ะมีอะไรป่วยก็จะแบบมาพูดให้ฟังใช่ปะเออแต่แต่ฟอสก็จะแบบเออไหวไหวเพื่อนไหว
เออแต่นี้
อ่า
ไหวแบบไหวตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่รอบนี้ไม่เกม
เล่นเกมเลย
เกมเมื่อวานจะไปหาก็ออกไปแล้ว
นะครับ
Admit ได้กี่วัน
เป็นวันวันครึ่งครับวันครึ่งเพราะว่าผมเข้าอีกวันหนึ่งช่วงคืนแล้ววันครึ่งวันครึ่งครับใช่
สาเหตุมันเกิดจากอะไรบอส
ก็กิน
คุณหมอบอก
ผมไปกินอาหารที่มันแบบไม่ได้สะอาดเลยครับใช่เราก็เราก็สะเพร่าเองด้วยความที่เราหิวอะเนาะคือจริงๆอะปกติอะถ้าแบบว่าอาหารพวกของสดเนี้ยถ้าผมไม่ได้ซื้อเองอะผมไม่กินเลยแต่ว่าวันนั้นมันแบบเออไม่ผมไม่เป็นไรหรอกเพราะจำได้ว่ากินไปแค่สองชิ้นเอง
อ๋อ
นั่งกินกับจูเนียร์เนี่ย
อ๋อ
ไอ้จูเนียร์ไม่เป็นไรผมเป็น
ส่วนใหญ่มันกินน้อยไง
เออ
อ๋อ
ผมกินสองชิ้นเองอะไรเงี้ยเออก็เออคงไม่กินแล้วอะไรเงี้ยเออก็คงจะกินแค่แบบว่าที่ตัวเองแบบสั่งมาหรือว่าอะไรเงี้ยเออคงแบบเข็ดเลยอะเพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมเข้าโรงพยาบาลท้องเสียผมก็เนี่ยอาหารเป็นพิษแซลมอนตัวเดิมเลยปีนี้ก็แซลมอนอีกแล้วก็เออคงพอแล้วครับเออคงเข็ดแล้วไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วเพราะ
ใช่เดียว
แบบนี้
ว่ารอบนี้หนักเกินอะผมไม่ผมรู้สึกแบบรู้สึกนอยด้วยเพราะว่าพอมันถ่ายเยอะน้ำหนักผมลดอะแล้วผมแบบไม่เซลล์ตัวเองอะไรเงี้ยเออใช่เออใช่อย่างเมื่อวานแบบ
หล่อแล้วหล่อแล้วหล่อแล้ว
เออ แต่เมื่อวานบุ๊กมันมาหาเงี้ยผมก็ว่าเออไม่ต้องถ่ายรูปนะอะไรเงี้ยเออแต่อะไรเงี้ยเออเพราะผมแบบบางอะเออใช่
แบบนี้ต้องเช็คอาหารแบบเยอะ
รู้สึกแบบ
เออ recheck ไหมเออ
ขึ้นไหมคะพี่ฟอส
ก็ก็หลังจากนี้ก็คงแค่แบบกินที่ตัวเองสั่งหรือว่าแบบเออกินของกินของสุกอะไรครับใช่แล้วก็อะไรที่มันเสี่ยงก็คงจะไม่คงจะไม่คงจะไม่ลองละคงจะดมก่อนหรืออะไรก็แล้วก็เดี๋ยวหลังๆเดี๋ยวถ้าหายแล้วเดี๋ยวจะกลับมาฟิตเนสเหมือนเดิมแต่คือช่วงนี้ผมไปเล่นฟิตเนสไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันหมดแรงนิดนึงเลยครับใช่ใช่
ตอนนี้ต้องจิบน้ำเกลืออยู่ไหมคะพี่ฟอสหรือว่าแบบไม่ต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
กินน้ำเกลือ
ต้องจิบน้ำเกลืออยู่ไหมคะหรือไม่ต้อง
ก็ไม่ต้องแล้วครับตอนนี้ก็กินยาตามอาการก็จะมีพวกยาแก้ปวดท้องอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ยาฆ่าเชื้อก็ต้องกินให้หมดใช่ครับแล้วก็กินพวกพาราอะไรครับพวกอะไรพวกนี้ตามอาการเลยใช่ฮะ
พี่บุ๊คคะพอเห็น
งดดูแล
พอเห็นอาการของพี่ฟอสแบบเนี้ยเราค่อนข้างจะแบบเลือกอาหารกินมากยิ่งขึ้นไหมคะ
บุ๊กเหรอไม่
เขาเหรอ
<laughs> แต่บุ๊กเป็นคนกินมั่วซั่วจริง
เออ
เออ
อ่ะแต่ว่าเออเราเราก็เรื่องของสดก็คงต้อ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 งดูเลยดีๆแหละครับใช่ก็คงต้องซื้อเองแหละแต่บุ๊กเป็นคนกินแบบบุ๊กกินชอบกินของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไออย่างปลาลงปลาร้าเนี่ยบุ๊กก็กินหมดอ่ะใช่ปลาร้าของดิบแซลมอนเนื้อสดเนื้อดิบอะไรกินหมดใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรแหละครับก็ก็ควรเลือกเลือกบ้างอะครับใช่
อ่า
แล้วมีแนะนำหรือเป็นห่วงอะไรไหมตอนที่ฟอสแบบเขาไม่สบายป่วย
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ฟอสอ้วกแล้วแหละ
อืม
เออ
ก็บอกว่าเออเพื่อนไป admit เถอะแต่นี่รั้นไง
เออ
นะ
รั้นแล้วตอนแรกก็บอกให้
ก็ตอนออกเออ
admit ทิ้งไว้แล้วก็เออเสร็จงานเนี้ยแล้วก็ค่อยไป admit ต่อ
ไม่ไป
อ๋อทำ
ไม่
อ๋อไม่เลยเหรอ
ทำไม่ได้
พี่จอมโทรมาบอกไอ้ฟอสมันดื้อมากเนี่ยมันออกมาแล้วมันคิดถึงแมว
ทำ
อ๋อเหรอ
เออนี่ก็ไม่รู้นี่นึกว่าฟอส admit สองวันใช่จะไปหาก็ไปซะแล้ว
เออ เออใช่
ดื้อดื้อคนนี้เขาดื้อครับดื้อ
แต่เราก็เป็นเป็นห่วง
ก็เป็นห่วงแหละก็เพื่อนเราเออ
สุดใจเนาะ
เออใช่
ใช่ครับ
เออมันก็เห็นแล้วแหละวันออกกองผมก็มันบอกผมปากซีดแล้ววันนั้นอะตอนถ่ายกันอยู่เงี้ยแต่ก็เออก็ลากกันจบอะไรเงี้ยเออใช่
แต่นอกจากนี้พอท้องเสียแล้วมันบอกว่า
ก็ได้อยู่ อ๋อใช่ผมแบบสั่งน้ำมูกเป็นเลือด
อุ่นเหรอมัน เป็นเลือดเลยเหรอ
ก็เหมือนหลายๆคนนะครับที่ช่วงนี้แบบเออเส้นเลือดฝอยในโพรงจมูกมันแตกอะไรเงี้ย
เออมัน
แต่คือว่าผมมาล้างจมูกแล้วพอล้างน้ำเกลือใช่ป่ะมันก็เออสั่งพวกแบบสั่งออกมา
อ๋ออาจจะสั่งแรงไปใช่ไหม
เออ
แล้ว
ผมว่ามันก็ไม่ได้แรงนะแต่ว่าเออมันคงจะแบบอาจจะมี something บางอย่างแหละเออก็พวกพีเอ็มแหละผมว่า
เออมันก็เลย ต่อเหรอ
มันก็หนักมากช่วงเนี้ยผมก็เลยเออสั่งน้ำมูกเป็นเลือดใช่
เออ อ๋อ
เป็นก้อนเลยอะไร
ก็คือด้วยฝุ่นด้วยอะไรด้วยใช่ไหมหรือว่ายังไงช่วงนี้เนาะ
ก็ด้วยฝุ่นด้วยฝุ่นด้วยเออใช่ฝุ่นเลยครับ
หลายคนก็ตกใจเป็นห่วงเพราะว่ามันเออมัน
เออผมก็
นั่นออกมาพี่ฟอส
คือผมก็อยากผมก็อยาก อยากทำให้มันดีกว่านี้แต่ผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเอองาน
อ๋อ
งานมัน outdoor เยอะอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากจะชวนทุกคนก็ใส่แมสครับใครใส่แมสได้ใส่เหอะผมก็อยากใส่แมสจะตายอะผมยังนี่ผมยังใส่ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออจริงครับก็ใส่แมสได้ใส่แมสเพราะว่า พี เอ็ม นี่คือเขาบอกเลยนะครับว่าถ้าเราอยู่ข้างนอกแบบ เขาเขาลองแบบว่าในแลบเนี่ยเขาลองมาตรวจว่าแบบเออถ้าเราแบบเอา พี เอ็ม เข้าร่างกายประมาณเท่าแบบมนุษย์หายใจเนี่ยเหมือนวันหนึ่งอ่ะเราดูดบุหรี่วันละแบบไม่รู้กี่ตัวเหมือนกันนะ
หรอ
ใช่ครับเหมือนเราสูบบุหรี่ตลอดเวลาเนี่ย ใช่โดยที่เราก็ไม่ได้สูบ แต่ พี เอ็ม เนี่ยเหมือนเราดูดบุหรี่ตลอดเวลา
ตลอดเวลาเนาะ
ใช่เพราะว่าวันนั้นอะผมหายใจผมแน่นหน้าอกเลย
อ่ะบุ๊คนะเราก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะยังไงบ้างเออเรามีผลกระทบหรืออะไรยังไงบ้างครับตอนนี้เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับฝุ่น
ใช่ครับ
อะไรนะครับ
อะไรพวกเนี้ยมีผลกระทบอะไรบ้างหรือยัง
หมายถึงเรื่องเรื่อง
เกี่ยวกับสุขภาพฝุ่นน่ะ
อ๋อก็บุ๊กก็บุ๊กก็มีแสบตานี่แหละครับใช่รู้สึกว่าเคืองๆแล้วก็เหมือนหายใจไม่ค่อยดีอะครับใช่ก็มีน้ำมงน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เยอะมาก
คิดว่าปกติก็เลยยังไม่ได้ไปหาหมออะไรครับ
อืม
ใช่ก็ดูแลตัวเองไปก่อน
อืม
ซื้อเครื่องกรองนี่ก็รอเครื่องกรองเครื่องที่สองอยู่
เออ
ใช่แต่ว่าคนเขาพูดไว้แล้วเขายังไม่ได้ซื้อให้
อ๋อทวงเหรอ
ตกลงยังไง
ล้อเล่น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 
ทวงกับฟอส
ก็ซื้อได้ถ้าให้เล่าความลับไง
อ่
อ๋อ
ก็ตกลงกันแล้ว
า ขอร้อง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 อันอันนี้
หนึ่ง
เราได้ไหมล่ะขอได้
ได้
เออ
ไหมความลับของเรื่อง
ไหมเธอขอได้ไหม
เงิน
อะไรนะครับ
ขอได้ไหม
เครื่อง
เรื่องหู
แลก
กรอง
ฟัง
กับเครื่องกรองได้ไหม
เครื่องกรองไม่ใช่ปัญหาเลย
เอาเครื่องกรองก่อน
ไม่เอามันอายมันอายมันอายเกิน
ให้เล่า เอ้ยเออจริงๆเล่าตรงนี้ได้เลยนะ
อย่า
ใช่ป่ะ
ไอ้ฟอส
เล่าสิเร็ว
ไม่อันนี้ขอเก็บเป็นความลับระหว่างฟอสกับบุ๊คนิรันดร์การถ้าเรื่องนี้ได้ถูกแพร่พายไปแสดงว่ามีแค่ฟอสคนเดียวที่เผยแพร่ออกไป
อ๋อ นิรันดร์การ
บุ๊กก็คือบุ๊กอะเอางี้แล้วกันบุ๊กก็คือบุ๊กอะ
อ่ะมันไม่มีอะไรมันแค่หูหูฟังแล้วก็เออ
ฟัง
หายเหยนิดหน่อย
ชอบคิดไปเองอะไรเงี้ยเออ
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ออกมาหน่อยๆ
แล้วเขาขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนเรื่องได้ไหมครับ
ได้เอาเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องมาอัปเดตอัปเดต
เออ อ่า
อัปเดตซีรีส์ของเราแต่
อ่าอาทิตย์นี้ก็มี
อ่ะอัปเดตซีรีส์ อ่ะ
Perfect สิบ เจ็ด
midterm midterm วันอาทิตย์
Midterm ครับผมใช่
เออ
ใช่ครับ
ก็ไปดูกันในโรงนะครับผมก็ที่สยามภาวลัย
ครับ
อ่าก็ตอนนี้บัตรโซเอาไปแล้วแหละก็ใครมีบัตรก็อยากให้กำไว้แน่ๆแล้วก็มาเจอเราครับ
เออ จ้ะ
ครับผม
ใช่ส่วนใครไม่มีบัตรเนี่ยก็ดูได้เหมือนเดิมครับสองทุ่มครึ่งครับแล้วก็มีเวอร์ชัน uncut วี ที วี
ใช่ครับใช่
ใช่ครับพร้อมกันทั่วโลก
ใช่ครับ
แล้วช่วงนี้ก็แบบใกล้แล้วเนาะใกล้จะปิดกล้องแล้วด้วย
ใช่ครับปิดกล้อง
เราถ่ายยาวนานเลย
เหลืออีกสองคิว
เหลือแบบเออปิดกล้องแล้วครับผมก็ ยาวนานเหมือนกันหกเจ็ดเดือนอ่ะนานมาก
เราแปดเพื่อน
เออไม่เคยรู้สึกนานขนาดนั้นเลยเออนานมากครับ
แปด เราแปด
แล้วเราอยู่จนจบเลยเนาะตั้งแต่ต้นจนจบ
ใช่ เออใช่ ใช่ใช่เพราะเราเป็นรุ่นพี่ใช่ครับก็ดีใจครับนัก
เราเอาขั้นตอนหมดเนาะ
ตอน
รักนักแสดงเรื่องนี้มากเพราะกองแบบสนิทสนิทกันมากแล้วก็รู้สึกสนุกอะไรครับใช่เออแต่ก็โอเคปิดกล้องก็โอเค
รักกองเรื่องนี้มากครับเพราะว่าได้เงินครบทุกตอนเลยครับ
เออ
ล้อเล่นฮะ
ขออีกนิดนึงอ่ะปีใหม่ที่ผ่านมาพี่
ครับผม
ครับ
บุ๊คเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นพาครอบครัวไป
ใช
เราเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบมีแฮชแท็กขึ้นมาทุกวันเลยนะคิดถึงอะไรเขาขนาดนั้นเหรอ
่
ผมเหรอครับ
อืม
ไอ้ฟอนมันเล่น
ผมใช่ไหม
แฟนเขาแบบมีแฮชแท็กทุกวันเลยว่าโอ๊ยเนี่ยอยู่ๆก็แบบเตงคิดถึงไหม
เออมันมีแฮชแท็กอะไรบ้างอะบุ๊กบุ๊กลืมไปแล้วบุ๊กความจำสั้นอะเดี๋ยวนี้
ความสั้นความจำสั้นแต่รักฉันยาว
เออผมก็ไม่ได้ดู
มีมี
มีแฮชแท็กอะไรบ้าง
มีเขามี
ก็คือมันก็ติดเทรนด์ขึ้นอะไรทุกวันอ่ะเนาะ
ทุกวันใช่เขามี
อ๋อใช่
เช่น
คิดถึง
เพราะว่า
อะไร
เขาบ่นคิดถึงทุกวันเลย
อ๋อมันมีมันมีที่เราแคปรูปที่เรา
ใช่
call วิดีโอคุยกันแล้วก็เออใช่ครับพวกเราคิดถึงกันอ๋อผมจำได้แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ ไม่เพราะฟอสอะบอกบุ๊กบอกว่าฟอสจะไปเที่ยวเออแล้วตอนช่วงนั้นนะบุ๊กก็
เออ ไปเที่ยวกับครอบครัวผมไปกับเพื่อน
เออไปเที่ยวว่าเฮ้ย เออใช่ฟอสบอกฟอสบอกว่าเออตอนนั้นอะกำลังจะไปเที่ยวอยู่เออแล้วก็เฮ้ยอยากเห็นวิวด้วยก็เลยก็เลยขอโทรไปอะไรอย่างงี้
อืม อ่าใช่ใช่ อ่าใช่ครับใช่ใช่ครับผมไปเขาใหญ่บุ๊กอยู่ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่
ใช่ครับใช่ ก็สนุกดีวันนั้น ใช่ครับใช่
อ๋อไปดิ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ถ้างั้นก็ฝากไอ้นี่ละกันงานของเราทั้งหมดละกันอ่ะ
งาน
งาน
อ่ะก็ยังไงวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับกับงานเอ่อวัคซีน HPV นะครับผมรณรงค์เลยนะครับอยากชวนเชิญทุกคนนะครับเออไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับเออก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยฉีดหรือไม่เคยตรวจเนี่ยก็มาตรวจมาฉีดกันเยอะๆนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับฉีดวัคซีนเข็มนึงเนี่ยสิบถึงสิบห้า ปีตามงานวิจัยเลยแล้วก็ช่วยป้องกันมะเร็งเนี่ยห้าชนิดเลยนะครับก็ลดความเสี่ยงไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงฉีดก็ไม่ดีกว่าฉีดนะครับผมใช่ครับยังไงก็อยากจะฝากชวนทุกคนนะครับอ่ะอาจจะไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะครับอาจจะเป็น
ชายด้วย
ท่านพี่ผู้ชายที่เป็นแฟนด้วยนะครับเพราะว่า อย่างที่หมอคุณหมอบอกนะครับว่าเออผู้ชายเนี่ยก็เป็นพาหะในการนำโรคได้นะครับผมในการที่จะนำโรคไปติดผู้หญิงนะครับก็ยังไงก็อยากจะชวนทุกคนครับมาฉีดกันเยอะๆนะครับผมลงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะไปฉีดกันนะผมมีเวลาผมผมว่าผมยังไม่เคยฉีดเหมือนกันก็อยากฝากงานนี้ด้วยมีถึงวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับยังไงก็มาเจอกันเยอะๆนะครับผม
โอเคขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณครับ
ับ
ครับ
ขอบคุณครับ